สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเว่น on จ้า แม่ออนเองจ้า แม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่ออนจะมาชวนทำกระทงง่ายๆจ้า เป็นกระทงใบขนุนแล้วก็ติดมะเขือเทศสดๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ พร้อมกันแล้วยังจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า จ้า อันนี้เป็นกลีบกระทงที่เราจะต้องทำกันนะจ๊ะ จ้า นี่เป็นใบขนุนนะจ๊ะ เราเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเลือกเอาใบที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ ทำการห่อ ใบเข้ามาแบบนี้นะจ๊ะ ให้เป็นรูปลักษณะแบบนี้จ้ะ เราก็ใช้แม็กเย็บเลยค่ะ ถ้าตัวนี้ยาวไปเราตัดออกสักหน่อยจ้ะ แต่ในส่วนนี้เราจะมาดูส่วนของฐานกระทงที่เราจะใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ฐานกระทงที่เราใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ประมาณ สิบห้า เซนจ้า ความสูงของฐานเราใช้ ห้า เซนนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้เราได้กลีบกระทงมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดชั้นกระทงของเรากันนะจ๊ะ จ้า เมื่อเราได้กลีบกระทงชั้นแรกมาแล้ว ในส่วนต่อไปเราก็จะมาติดมะเขือเทศกันเลยนะจ๊ะ อันนี้เราเลือกใบเตยมาแล้วนะจ๊ะ เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ตัดนะคะ เอาครึ่งนึงคือตัดแกนตรงกลางออก ก็จะได้สองเส้นแบบนี้นะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการพับดอกกุหลาบกันนะจ๊ะ จ้า เมื่อตัดมาได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ด้านมันด้านนี้นะจ๊ะ ด้านที่ไม่เงาเอาไว้ด้านหลังนะจ๊ะ เราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้สักหน่อยนะจ๊ะ สักสามหรือห้าเซนก็ได้จ้ะ พับลงมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็บิดส่วนด้านบนนะจ๊ะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ประมาณสักสองม้วนก็ได้จ้ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมจ้ะ จ้ะ พอใกล้จะสุดปลายแล้วนะจ๊ะ เราก็จะม้วนกลับด้านหลังนะคะ พอทบแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ส่วนที่เหลือนะจ๊ะ ส่วนปลายตรงนี้เหลือไว้สักนิด แล้วก็พันตรงก้านดอกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บเลยนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้เราก็ได้ส่วนของพวงมาลัยดอกพุดแล้วก็ดอกกุหลาบใบเตยมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดดอกไม้ตรงกลางกันจ้าส่วนของกุหลาบใบเตยนะจ๊ะ เราจะใส่เว้นช่องนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้กระทงใบขนุนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะ แล้วก็กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า แล้วใครที่เข้ามาติดตามแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะแจ้งเตือน แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้แม่ออนต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะรักทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำกระทงด้วยนะจ๊ะ และพร้อมกับความสุขในวันลอยกระทงด้วย คลิปนี้ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ